สามีร่ำไห้เตรียมรับศพร้อยตำรวจเอกหญิงลูกสาว3 ศพเผยเคยใช้โซดาไฟทำความสะอาด ด้านเพื่อนสนิทลั่นไม่เชื่อผู้กองนกฆ่าตัวตายระบุยังคุยไลน์กันอยู่เลย จากกรณีตำรวจสภ.เมืองชลบุรีรับแจ้งมีคนหมดสติภายในบ้านหลังหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีตรวจสอบเป็นบ้านพักตำรวจภายในห้องน้ำชั้นล่างพบร่างผู้หญิง3 รายนอนกองเกยกันอยู่ โดยมีร้อยตำรวจเอกหญิงหรือผู้กองนกอายุ 60 ปีรองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองชลบุรีผู้เป็นแม่นางสาวจิตพิสุทธิ์อายุ 34 ปีลูกสาวและนางสาวปณิกาอายุ 25 ปีลูกสาวเจ้าหน้าที่พยายามช่วยเหลือ แต่เสียชีวิตในเวลาต่อมาตรวจสอบภายในบ้านพักมีกลิ่นเหม็นของสารโซดาไฟตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดเมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 13 สิงหาคม 2567 นายแป๊ะ นามสมมุติ สามีของผู้ตายและญาติของผู้เสียชีวิตได้เดินทางมาบ้านที่เกิดเหตุและนำเอกสารไปยื่นเพื่อขอรับศพกลับไปดำเนินการตามประเพณีต่อไป นายแป๊ะกล่าวว่าเคยใช้น้ำยาที่บ้านนี้ซื้อมาเป็นถุงก็ใช้ครึ่งถุงถึงเกือบหมดถุงตนใช้โซดาไฟแต่ไม่ได้ผสมอะไรพอใส่เสร็จก็เอาน้ำราดไปแล้วมีควันขึ้นมาแต่ไม่มีกลิ่นอะไรแต่ตนก็ไม่รู้ว่าเวลาแฟนทำใส่อะไรไปบ้างด้านนางสาวเสาวลักษณ์ขอสงวนนามสกุลอายุ 71 ปีเพื่อนรุ่นพี่ที่สนิทกันกล่าวว่าตนไม่เชื่อว่าจะเป็นการฆ่าตัวตายเพราะเมื่อวันแม่เวลา 9 นาฬิกา น.ยังทักไลน์สวัสดีกันตามปกติอยู่เมื่อวันศุกร์ยังคุยกันถึง 16.00 น.ว่าผู้กองนกจะไปเที่ยวไหนวันแม่จะไปได้อย่างไร ผู้กองนกปอดไม่ดีเพราะมีโรคประจำตัวนางสาวเสาวลักษณ์กล่าวต่อว่าเมื่อเดือนที่แล้วนอนโรงพยาบาลตั้ง 7-8 วันตนไม่คิดว่าฆ่าตัวตายแน่นอนเพราะคุยกันทุกวันสามีผู้กองนกอยู่ภาคใต้ไปดูแลแม่และน้องสาวไม่ได้เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวส่วนข้าวฟ่างเป็นเพื่อนสนิทกับลูกสาวผู้กองนกไปมายมกมามายมกกันตลอดเป็นเด็กไม่มีอะไรนางสาวเสาวลักษณ์กล่าวอีกว่าส่วนผู้กองนกเป็นคนรักลูกมาก